สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคย ขอโทษทีเมื่อวานนี้หายไป วันนี้มาทำคลิปให้กับคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูว่า topic ในหัวข้อที่ว่า ข้อความจากเขาฝากถึงคุณ มาดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องราวของคุณไหม และเขามีอะไรอยากจะฝากถึงเรานะคะ วันนี้เป็นไพ่สีเขียวหมดเลย แม้กระทั่งตัวเลือกก็ยังเป็นสีเขียว แต่เขียวไม่เหมือนกัน อ่ะ วัดใจกันไปเลย คุณชอบเขียวแบบไหน กองไพ่กองที่หนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหินนะคะ สีเขียวแล้วก็ไพ่สีเขียวแบบนี้ กองเลือกที่สองเป็นเขียวคริสตัลแบบนี้นะคะ และตัวเลือกที่สามเป็นสีเขียวลูกแก้วนะคะ คุณชอบพลังงานไพ่กองไหน สัญลักษณ์ของอันไหนนะคะ ให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบ โอเค แต่ละอันไหนคือดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะแล้วก็กองไพ่ชุดไหนดึงดูดใจคุณมากที่สุด การดูเราไม่ได้เจาะจงดวงใครนะคะที่รัก เป็นการดูแบบโดยรวมทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรืออาจจะตรงไปทั้งหมด หรืออาจจะมีข้อคิดหรือแง่คิดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา เราเก็บแต่พลังงานดีๆ เก็บพลังงานที่เป็นพลังงานบวกๆกลับไปพัฒนาชีวิตของเรา ถ้าสิ่งไหนเราฟังแล้วเราไม่สบายใจ อย่าดึงมันกลับไป มันวางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค อย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปเครียดกับสิ่งที่ทำนายจนเกินไป เพราะว่าเขาไม่ใช่ดวงของเราหรือไม่ได้เจาะจงเราโดยเฉพาะ แต่บางอย่างมันก็อาจจะเป็น guideline ให้กับเราได้ ฉะนั้นก็เลือกฟังเนาะ เอาที่เรารับไหว เอาเราที่เราทำเราฟังแล้วเราสบายใจก็แล้วกัน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ กด Subscribe ติดตามแม่หมอหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กัน แม่หมอเห็นยอดขึ้น แต่ละวันแม่หมอก็มีกำลังใจในการทำงาน โอเค การดูที่ดีคือการดูดวงส่วนตัวจะสามารถบอกคุณได้ทุกเรื่องราว แล้วก็ช่วยหาคำตอบและแก้ไขปัญหาของคุณได้นะคะ ฉะนั้นสนใจก็แอดไลน์ดูดวงส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใต้คลิป description นะคะ ทุกๆ ครั้งเนาะโอเค ไปกันเลยค่ะ ที่รัก 1 2 3 ก่อนอื่นช่วงนี้เราจะเช็คพลังงาน energy ก่อนเสมอนะคะ แล้วก็พลังงานความรักว่ามันคือคุณเลือกแล้วมันตรงกับคุณไหมด้วยนะคะ แล้ววันนี้จะใช้ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ฟังใจนะคะ ที่จะบอกว่าเขาฝากอะไรถึงคุณด้วยนะคะ เราไปดูกันเนาะผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณและ energy ของคุณนะและพลังงานความรักของคุณเจอเรื่องราวอะไรมาความรักความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไร ว้าว คุณกำลังได้พบรักใหม่กำลังมีความรัก คุณกำลังมีความสุข ความรักนี้กำลังเริ่มต้นกำลังไปในความสัมพันธ์ คุณมีความสุขอิ่มเอมใจที่ได้เจอคนคนนี้ บางคนเจอในสายเอิร์ธสายปาร์ตี้ สื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือเป็นเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักกัน คุณรู้จักเขา คุณมีความสุข คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกว่าคุณได้ปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ได้มาเจอกับคนคนนี้ ความรู้สึกคุณรู้สึกว่าคุณดีใจ คุณมีใจ คุณรู้สึกว่าคุณได้พบรักที่มีความรู้สึกอิ่มเอมใจ แต่คุณยังไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปจบลงอยู่ที่ไหน แต่การได้รัก การที่ได้มีเขา การที่ได้เปิดใจ ได้คบได้คุยกับเขา คุณมีความสุขทางใจมากๆกับคนคนนี้นะคะ โอเค ถ้าคุณเป็นพลังงานของ energy ประมาณนี้ไปต่อ เรามาดูเขาคนนั้นกันค่ะว่า แล้วเขาอะมีความรู้สึกพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณเป็นแบบไหนนะคะ คุณกับเขาก็ติดต่อสื่อสาร แต่ตัวเขาเองเนาะเขาเองก็เหมือนลองดูลองใจลองศึกษาคุณอยู่เหมือนกัน ความสัมพันธ์เขาก็กำลังเริ่มกับคุณศึกษาดูใจคุณติดต่อกำลังพูดคุยกำลังแบบว่าเข้าหาคุณมากขึ้น เรียนรู้คุณมากขึ้น โอเค ลักษณะของเขากับคนคนนี้เขามองว่า คุณเองก็ไม่ธรรมดา เขาอยากจะเอาชนะใจคุณเหมือนคุณเองมีตำแหน่งหน้าที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีการมีงานมีความแบบเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาอยากจะครองใจคุณหรืออยากจะเอาชนะใจคุณเหมือนตัวเขายังมีความไม่พร้อมที่เทียบเท่าไปกับคุณนะมันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้ แต่ว่าเท่าที่เห็นพลังงานคือเป็นประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆกองที่หนึ่งทีมหนึ่ง โอเค เขากำลังดูเขากำลังศึกษาคุณมากๆเขากำลังสืบกำลังส่องกำลังดูว่า เขาจะเอาชนะใจคุณได้แบบไหนและจะเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไรนะคะ เหมือนสถานะความชัดเจนระหว่างคุณกับเขาเหมือนสังคม คนรอบข้าง ครอบครัวญาติพี่น้อง หรือสังคมรอบข้างกำลังมองพวกคุณอยู่ถึงความเหมาะสมนะคะ แต่เขารักคุณ เขาอยากจะพิสูจน์ทุกอย่างให้คนทุกคนได้เห็นว่า จริงๆแล้วเขามีรักที่เต็มเปี่ยมเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อหลอกคุณเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ เขารักคุณเขาอยากจะบอกว่า คือสิ่งที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นก็คือความรู้สึกที่เขา อยากเรียนรู้คุณจริงๆแล้วก็มีใจที่รักคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปถึงการที่เป็นแฟนกันหรือเป็นคู่ครองของในอนาคตนะคะเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อจะมาคบเล่นๆหรือคบเพื่อแบบว่าหลอกมีอะไรกับเราหลอกเงินหรืออยากจะแบบเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์มันไม่ใช่แบบนั้นแต่สิ่งที่เขาเข้ามาหรือคุณที่ได้เจอกันมันเป็นปฏิสัมพันธ์ที่แบบว่าเขารู้สึกมีใจผูกพันเขาได้พบกับคุณเขาก็มีความสุขทางใจ คุณมีความสุขแบบไหนเขาก็มีความสุขแบบนั้น เขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกอิ่มเอมใจ แต่ในความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ง่าย หลายๆ คนจ้องมองความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถึงความเหมาะสม หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง แต่เขาอยากจะบอกผู้คนหรือคนรอบข้างหรือบอกให้คนได้รู้ว่า การที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นคือ เขาเข้ามาด้วยความรัก เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็น อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่ง วิพากษาเขา เขาอยากจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับเราอีก 5 ใบ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ได้ และเขาจะทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์นี้ มีการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน และความรู้สึก จริงๆเขาเองก็เป็นคนที่สามารถมีคนเข้าหา หรือเขาจะเลือกใครก็ได้เช่นเดียวกัน ถึง บางครั้งอาจจะมองว่าตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ตัวเขาก็มีดีในตัวของเขาเหมือนกัน ถ้าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งน่ะ แค่ความแบบว่าเงินทองรูปลักษณ์อ่ะ เขาไม่ได้แคร์เขา no สน no care เรื่องพวกนั้น แต่เขาแคร์เรื่องความรู้สึกมากกว่า อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณเองมีอะไรที่ ถูกใจเขา มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันคลิกกันนะคะ ถูกอกถูกใจอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาอยากจะบอกคุณแบบนั้น แต่เขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็เสียใจนะ ในสิ่งที่ทุกคนมองเขาแบบว่าในทิศทางที่ไม่โอเค เขาอยากจะแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าความรักนี้ถ้าเชื่อในความรัก ความรักนี้มันต้องเป็นไปได้ แล้วก็ต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้นได้แน่นอน เขากำลังปรับตัวหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มีการพัฒนาและประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ เขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกๆคนได้เห็นและให้คุณได้เห็นว่าสิ่งที่คุณไว้วางใจคบหาดูใจเขา คุณตัดสินใจไม่ผิด ที่ได้คบกับเขาหรือได้คุยกับเขาหรือไว้วางใจเขา เขาเข้ามาคือเขาไม่ต้องการที่จะหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ หรือไม่ใช่ว่ามาแค่ต้องการที่จะหลอกมีความสัมพันธ์ทางกาย ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองหรือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมันไม่ใช่แบบนั้น แต่การเข้ามามันเกิดจากความรู้สึกที่ความรู้สึกจากใจจริงๆที่รู้สึกรักคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะ ขอดูว่าแล้วข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะ จากไพ่ฟังใจ ทำอะไรสักอย่าง Two of Wands เขาบอกว่าคุณคือความหวังและเขาจะทำอะไรเพื่อคุณนะ บุษบา โอเค เขารู้สึกว่าเขามองคุณอะเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่อ่อนโยน เขาอยากจะทนุถนอมคุณไว้และกอดเก็บคุณไว้ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตาย Two of Swords คือจริงๆแล้วนะเหมือนที่บอกว่าเขาสามารถมีทางเลือก เขามีทางเลือก แต่เขาเลือกคุณ เขาอยากจะบอกว่าเขาเลือกคุณ เขาเลือกแล้วคือคุณ คุณคือคนที่เขาเลือกนะคะ ที่จะคบหาดูใจ แม้ว่าอย่าอยู่อย่างอยาก Eight of Pentacles ก็คือว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขา มันก็ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ง่าย มันเหมือนกว่าจะไปถึงฝั่ง มันขึ้นอยู่กับคุณสองคน หรือเขาอยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่ที่ใจคุณใจเขา เนี่ย คุณสองคนอ่ะ พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นไหม เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขา เขาจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า ว้าว ทะเลสีดำอะคุณอะคือคนที่แบบว่าทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความชัดเจนถึงความรักครั้งนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกดีที่มีคุณและเขาก็รักคุณ แล้วเขาก็อยากจะทำให้คุณเชื่อใจ แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าขอให้เชื่อใจเขาว่าเขารักคุณจริงๆนะคะ แล้วก็อ่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ อะไรอีก3ข้อความ รอคุณติดต่อกลับอาจจะเป็นการพูดคุยกันนะคะ คุณคือลมหายใจ เอาไปอะไรกับความสัมพันธ์ ขอให้มันผ่านมาและผ่านไป อะไรที่ไม่ดี อะไรที่มันไม่โอเค ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นกันและให้หรือให้ความไว้วางใจกันอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และกลายเป็นคู่ครองของกันและกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือกกองสีเขียวเหมือนกัน แต่เขียวคิดตันนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร มาดูเนาะว่าจะเป็นอย่างไร ขอดูพลังงาน energy ของคุณนะ แล้วก็พลังงานความรักที่คุณเจอเป็นอย่างไรคะ ขอการเปิดเผยหน่อย ว้าว เหมือนคุณกำลังเรียนรู้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักกับคนคนนี้ หรือเป็นคนรักเก่าที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่ การได้พบรัก การได้คิด การคิดถึงคนรักเก่า ความรักความสัมพันธ์ยังไม่มีความชัดเจน เหมือนอารมณ์ของพวกคุณกับเขาบางทีก็เวียงเวียงวินวีน เหมือนเขาเองกับคุณก็มีการบึ้งตึงใส่กัน เขาอาจจะเป็นมนุษย์หินแข็งๆทื่อๆ อาจจะยังไม่พูดยังไม่คุย บางทีก็บทที่จะคุยก็คุย บทที่จะนิ่งก็นิ่ง บทที่จะเงียบก็เงียบอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณรอคอยเขาอะ คุณรอคอยความรักจากเขา แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังศึกษาดูใจกันอยู่ ก็ยังดูกันอยู่ แต่ยังไม่มีความชัดเจนมากนักกับความสัมพันธ์ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาอยากจะบอกอะไรเราไหมอะอะไรประมาณนั้นอะคุณจะเอายังไงเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วขอดูพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณสิเป็นอย่างไร โอเค เหมือนรักของพวกคุณกับเขาเป็นรักสามเศร้าไหม หรือเขาเองยังไม่ได้แบบว่า ต้องการความชัดเจนในเรื่องของ ครอบครัวในตอนนี้เหมือนเขากำลังเหมือนคบใครเขาดูๆไปก่อน เขายังไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมที่จะมี commitment นะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะมี commitment ในตอนนี้ เขามีเรื่องมากมายที่บางทีเขาอาจจะลืมอีกคนนึงไม่ได้ หรืออีกความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักสามเศร้ามีใครอีกคนนึงในใจของเขาแล้วก็มีคุณด้วยนะคะแต่เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เหมือนกัน และก็ลืมอีกคนนึงไม่ได้เหมือนกัน เหมือนเขายังไม่เลือกใครนะคะเป็นตัวจริง หรือเป็นคนที่ชัดเจนในใจนะตอนนี้เหมือนเขาเองยังไม่ต้องการที่จะมี commitment อะไรกับใครในเวลาขณะนี้นะคะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราวันนี้ แต่เขาก็ยังกอดเก็บคุณไว้ยังหึงยังหวงยังอยากมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าถามถึงความชัดเจนอะไรตอนนี้เขาไม่สามารถให้อะไรกับคุณได้ ความรู้สึกของเขาอ่ะก็คือ 50-50 ทั้งเราทั้งอีกฝั่งหนึ่งเขามีเรื่องเครียดมีเรื่องกลุ้มใจและคุณกับเขาเองก็มีอารมณ์ที่แบบว่าเวียงเวียงวินวินต่อกันเขามีปัญหาเรื่องของการงานเขาต้องการความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงาน มันก็เลยส่งผลอิทธิพลต่อความรักของคุณ เพราะว่าณตอนนี้เขากับคุณมีทั้งอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของพวกคุณ และอีกเรื่องของการงานแล้วก็ความเครียดความวิตกกังวล แต่เขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ตรงนี้อยู่ แต่การที่มีคุณอยู่ตรงนี้คือเขาอยากจะบอกว่า เขาอาจจะยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก หรือแสดงความโรแมนติกก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคุณในใจ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลาขณะนี้คือเขามีภาวะความเครียดในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงิน เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความสัมพันธ์อะไรกับเรามาก หรือโรแมนติกกับเรามากในเวลาขณะนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเดินจากคุณไปหรืออยากจะเลิกกับความสัมพันธ์นี้ แต่เหมือนขอเวลาหรือรอเขาหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูอีกค่ะ เมื่อการงานการเงินประสบผลสำเร็จ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น วันเขาจะขอแล้วเขาก็ยังจะพัฒนาความสัมพันธ์เขารู้ว่าคุณเป็นห่วงเขา แต่ตอนนี้สภาวะชีวิตของเขามันเหมือนอยู่ในความวุ่นวายยุ่งเหยิง นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณ ในใจลึกๆเขาก็รักคุณและก็รู้สึกดีกับคุณอยู่เช่นเดียวกัน การที่แบบว่าไม่ได้ปล่อยเราไปเลยหรือยังมีเราอยู่แต่บางทีใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าไม่รักหรืออยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้ยังอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ยังรักแล้วก็หึงหวงขอเก็บคุณไว้ แต่ว่าณตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนอะไรกับใครได้ เพราะว่าปัญหาเรื่องของการงานเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ มันอยู่ในช่วงวิกฤตนะคะแล้วก็มีความภาวะความเครียดเข้ามา ฉะนั้นเหมือนเขาแบบว่าอดทนรอเขาหน่อยเขาอยากจะบอกคุณอย่างนั้น เหมือนเขาขอเคลียร์ปัญหาไปทีละเรื่องๆ ตอนนี้เรื่องความรู้สึกกับความสัมพันธ์อ่ะเขายังไม่อินกับใครเลยเขายังไม่ได้อินกับใครทั้งสิ้นนั่นแหละประมาณเนี้ย คือเขาขอเคลียร์เรื่องงานก่อนเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่าถ้าเขานิ่งๆถ้าเขาเงียบๆถ้าเขาปั้นปึงก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเขาอยากจะบอกอะไรเราอีก5ใบ เมื่องานการทุกอย่างโอเค เสร็จสิ้น เขาก็จะแสดงออกซึ่งความชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะความโรแมนติกความห่วงหาความห่วงใยความเอื้ออาทรต่อกันก็จะมีมากขึ้น เขาอยากจะบอกคุณอย่างนั้น เหมือนบางคน หลายๆคนก็ยังเป็นบ่วงเป็นห่วง บางคนอาจจะมี something กันแล้วบางคนก็อาจจะไม่มีถ้าท่านที่ใดที่มี something กันแล้วนะคะ เขาก็คิดถึงความต้องการในตรงนั้นอยู่แต่บางทีในเรื่องที่เจอในตรงนี้เรื่องการงานมันก็ยังไม่มี feel แต่ไม่ใช่ว่าไม่อยากมาหาไม่ใช่ไม่อยากคิดไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงคิดถึงตอนนี้เขาคิดถึงนะเขาอยากมาหานะ เขาอยากกอดคุณนะ แต่บางอย่างเหมือน feel มันไม่ได้เพราะว่าเครียดนะคะเครียดกับเรื่อง บางคนก็กฎหมายงานธุรกิจ จริงๆเขาก็ไม่ได้มองว่าคุณเขาไม่ได้ว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า จริงๆเขาไม่ได้แบบคบกับคุณแค่ว่าต้องการแค่ความรู้สึกในเรื่องของ ความสัมพันธ์ทางกายหรือความต้องการ18บวกอย่างเดียว แต่ในใจลึกๆเขาเองก็รักคุณนะเขาก็ผูกพันกับคุณอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยบริบทของ ความสัมพันธ์ บางคนหรือไม่อาจจะเป็นไม่ว่าหรือคุณหรือเขา ในความรักเนี้ยกองเนี้ย มันเป็นรักสามเศร้า แต่ตอนนี้เขายังไม่อินกับใครทั้งสิ้น เขากำลังเครียดเรื่องงานเขาอยากจะบอกคุณอย่างนี้เมื่อทุกอย่างเคลียร์เรื่องความการงานเสร็จทุกอย่าง เขาจะถึงจะมามี feel มาแก้ไขปัญหาเรื่องของความรักแล้วก็มา มาแสดงออกซึ่งความชัดเจนหรืออาจจะมาเคลียร์หรือจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ อะไรประมาณนี้นะคะที่เขาอยากจะบอกคุณณตอนนี้เหมือนคุณกับเขาต้องเหมือนเป็น คอยให้กำลังใจแล้วก็ห่วงใยดูกันไปในเรื่องของ การงานในเรื่องของการใช้ชีวิตแต่จะถามถึงความโรแมนติกถามถึงความสัมพันธ์หรือ อะไรณเวลาขณะนี้เขายังไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือให้อะไรอะไรกับเราได้นะคะโอเค ทีนี้สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ5ใบ โจโฉ King of Pentacles ตอนนี้คือเขาคิดถึงเรื่อง ความคิดทั้งหมดเขาอยากจะบอกว่าเขาคิดในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จ น้ำเต็มแก้ว เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่มีเหมือนไม่มีช่องไม่มีที่ว่าง หรือไม่มี feeling กับเรื่องของความรักในเวลาขณะนี้นะคะเหมือนเขาเอาเวลาทั้งหมดเอาความรู้สึกทั้งหมดไปโฟกัสกับงานกับเงินหรือตำแหน่งหรือการแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่วันใดวันหนึ่งที่ทุกอย่างมันสำเร็จแล้ว เขา จะมาแสดงออกซึ่งความรักกับคุณมากขึ้นเหมือนรอเขาหน่อยค่ะเขาอยากจะบอกว่า ความสุขความหวังหรือเมื่อที่เขาสำเร็จทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่เขาแก้ไขปัญหาทุกอย่างเสร็จแล้วเขาไม่ลืมคุณนะเขายังจะรักและก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ เหมือนคุณอ่ะเป็นคนที่แบบพิเศษในใจเขา เหมือนคุณเป็นคนที่ครองใจเขา หลายๆอย่างที่แบบว่าคุณมี sixth sense หรือคุณเป็นคนที่สามารถที่จะให้กำลังใจหรือช่วย support เขาได้คือเขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขาแบบนั้นอย่าเพิ่งถาม ซึ่งถึงความรักหรือความชัดเจนอะไรตอนนี้เลยขอให้เขาได้จัดการเรื่องกับปัญหาชีวิตของเขาก่อน แล้วเขาจะขอพูดคุยในเรื่องนี้ทีหลังนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณนะคะที่รักโอเคข้อความที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ3ข้อความ ฉันจะจดจำเรื่องของเรา เรายังเป็นเพื่อนกันได้ เห็นอะไรก็เป็นหน้าคุณโอเคอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะโอเควันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวกองสุดท้ายนะคะ ขอเก็บไพ่แป๊บนึงนะใจเย็นๆนะคะ มาดูค่ะลูกแก้วเขียวอ่อนแล้วก็ไพ่เขียวเข้มนะ กองทีม3ค่ะ1 2 3ทีม3ขอดูความสัมพันธ์ของคุณว่าคุณเป็นยังไงพลังงานของคุณที่คุณเจอ มันเป็นอย่างไรแล้วคะขอดูเนาะ เหมือนคุณสงสัยในตัวคนคนนี้ที่คุณกำลังถามถึงที่กำลังคิดถึง เหมือนคุณมีความคุณรู้สึกว่าคุณแบกความรู้สึกคนนี้อยู่ฝ่ายเดียว เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ Page of Wands เหมือนคุณรอเขาอะ คุณรอเขาคุณรอคนคนนี้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า คุณรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าเขารู้สึกอะไรกับเราไหม บางคนเคยคบกันเคยรักกันเคยเป็นแฟนกันเคยเป็นคนในครอบครัว คุณคิดถึงวันที่พวกคุณเคยอยู่ร่วมกันหรือได้ใช้ชีวิตด้วยกันเคยไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วเคยมีความสุขร่วมกันคุณคิดถึงเขาคุณรอคอยเขา นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือโซเมทคือเนื้อคู่ คือคู่ของความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณหรือคนรักเก่าที่ตามกลับมา หรือเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าอะไรประมาณนี้คุณมีความผูกพันกับคนคนนี้มากคุณไม่เคยยอมใครแต่คุณยอมคนคนนี้คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้ถึงแม้ว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำให้คุณไม่โอเคแต่คุณก็ยังรอ เขาอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณเป็นประมาณนี้ไปต่อ ขอดูเขาค่ะว่าความรู้สึกความรักที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร Queen of Pentacles Page เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็เป็นคนที่แบบผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีตำแหน่งสูงมีการงานมีชีวิตที่เพียบพร้อมแล้ว เขาเองก็รักและก็รู้สึกดีกับคุณแต่เขายังไม่สามารถให้สถานะอะไรหรือผูกมัดอะไรกับเขาได้เพราะว่าเขายังไม่อยากที่จะเป็นมีคอมมิตเมนต์อะไรนะตอนนี้เหมือนความสัมพันธ์ความรู้สึกที่เขามีคือเขารักคุณเขาคิดถึงคุณเขาอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ ในความรู้สึกที่เขามี เขาเองก็รู้สึกกับคุณเหมือนกันแต่ว่า ความรู้สึกนี้คือมันณตอนนี้มันคือเขารู้สึกว่า คือเขาไม่อยากให้เราแบบ ให้ตีกรอบหรือว่าต้องชัดเจนอะไรกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยต้องให้มีความชัดเจนต้องมีแต่เขาคนเดียวแล้วก็ต้องแสดงออก take action มากกว่านี้คือเขาทำอะไรให้กับคุณอย่างที่ใจคุณต้องการไม่ได้อะค่ะ หลายๆครั้งเขาพยายามปรับและพยายามที่จะเข้าใจคุณ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆไม่สามารถเปิดเผย คุณมีความรู้สึกผูกพันทางจิตวิญญาณ เขาก็มีความผูกพันแบบนั้นกับคุณเหมือนกัน คุณบอกว่าคุณไม่เคยยอมใคร เขาเองเขาก็อยากจะบอกคุณเหมือนกันว่าเขาก็ไม่เคยยอมใคร <laughs> เนาะคุณกับเขา แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณ เขารักคุณมาก เขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาหาคุณ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ เขาอยากบอกว่าสิ่งที่คุณกับเขาได้รู้จักกัน เหมือนคุณกับเขาเป็นคู่รักในอดีตชาติตามกันมา แล้วมันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งผูกพัน ตัดกันไม่ขาดคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา คิดถึงแต่ว่าคุณกับเขา ก็ยังไม่ถึงเวลาที่ ชัดเจนอะไรกันได้ ประมาณนี้ค่ะ พลังงานความรักของคุณกับเขา และสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในวันนี้เป็นอย่างไร เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกัน อยู่ร่วมกัน เขาคิดถึงวันที่โรแมนติกซึ่งกันและกัน แต่ทุกอย่างมันไม่สามารถแสดงออกซึ่งความชัดเจนได้ เขาเสียใจ เขาเจ็บปวด พวกคุณมีปัญหากันไหม ใครสักคนแทงข้างหลัง หรือใครสักคนทำให้คันเจ็บปวด ในคุณก็เขาแหละที่แบบว่าทำเรื่องราวที่มันผิดหวังต่อกัน แต่พวกคุณก็ตัดกันไม่ลง ตัดกันไม่ขาด คุณกับเขามีฟีลลิ่งอะไรที่ชอบพอกันอยู่ไม่ใช่น้อย มันเป็นเหมือนคู่รักคู่กรรม ตามกันมา ตัดกันไม่ขาดไปไม่ได้ มาไม่ถึง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ลับๆ ปิดบังซ่อนเร้นบางคนก็อาจจะมีใครสักคนอยู่แล้วนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณและเขาก็รักคุณมาก ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะทำเรื่องให้กันเสียใจเจ็บปวด แต่เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณลงได้เหมือนกัน เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ 5 ใบ เขาอยากจะเคลียร์อะไรกับคุณบางอย่าง เขาอยากจะคุย อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ แต่เขาก็นิ่ง แต่เขาก็เงียบ เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มคุยจากตรงไหนดี คุณจะเข้าใจเขาไหม เราจะคุยกันรู้เรื่องไหม เพราะคุณเองก็เป็นคนที่แบบว่า มีอีโก้อ่ะ คุณเองก็เป็นคนที่มีอีโก้สูง คุณเองก็มีบุคลิกของคุณที่บางทีเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาหรือที่จะพูดอะไรความในใจลึกๆที่เขาอยากจะบอกคุณ เขายังคิดถึงและหึงหวงและกอดเก็บคุณไว้อยากกลับมาหรืออยากจะมีคุณในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็หึงหวงคุณไม่อยากให้คุณมีใคร เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบว่าดูดีมีเสน่ห์มีความอุดมสมบูรณ์มีความร่ำรวยมีความ perfect นะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์และอยากจะไปต่อ กับความรักนี้ แต่ว่า อยากจะไปต่ออยากจะพัฒนาแต่ขอเป็นว่า อย่าเพิ่งเร่งรัดเร่งรีบ ให้ชัดเจนได้ไหม ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ดูใจกันได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก และเขาก็อยากจะคุยกับคุณ อยากจะสื่อสารกับคุณ อยากจะ บอกคุณอย่างนี้ แต่ก็นิ่ง แต่ก็เงียบ แต่ก็ได้แต่คิดแต่ไม่พูด อันนี้คือสิ่งที่เขา อยากจะบอกคุณนะคะ ขอดูว่าแล้วไพ่ฟังใจอยากบอกอะไรอีก ข้อความที่เขาอยากจะบอก คนล่าฝัน The Sun เมื่อเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของชีวิต ชีวิตของเขามันไม่ง่าย มันทุกอย่างมันอยู่กับความวาดฝันที่เป็นไปยากอยู่เหมือนกัน The World โลกของเขากับโลกของคุณช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เขามองว่าคุณมีความเพียบพร้อม แต่เขายังเจอกับอุปสรรคและก็ปัญหา และก็ ยังเจอกับยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่ากับคุณ เขาอยากจะบอกว่าอยากจะกอดคุณสักครั้งและเขาก็รักคุณ เขาไม่เคยหลอกคุณ เขารักคุณจริง ๆ เขาอยากจะกอดคุณสักครั้ง เขาอยากกลับมากอดคุณ เขาอยากจะมีคุณในชีวิตแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณเป็นคู่ครองในอนาคต เขาอยากบอกคุณอย่างนั้น แต่กว่าจะไปถึงฝั่งนั้นเขาไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตที่แบบดีพร้อม ที่จะสามารถดูแลคุณได้อย่างนั้นได้จริงๆไหม คุณจะรอเขาไหม คุณจะพร้อมแบบไปกับเขาไหม นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงอ้อมกอด คิดถึงรอยกอด คิดถึงการอยู่ด้วยกัน เขาอยากมีคุณในชีวิตของเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ข้อความ3ข้อความฝากบอกคุณอีกค่ะ ขอให้มันผ่านมาและผ่านไป ปัญหาของพวกคุณหรือเปล่า อยากอยู่กับคุณตลอดเวลา เห็นไหมอ่ะ อยากอยู่ก็มาสิคะ ก็มาสิคะจะรออีกยัง คุณคือคนที่ใช่ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย